สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเอาวันนี้มาติดตามแนวทางรัฐบาลไทยของเอ่อเจ๊เหงียนครับผมเนาะของเจ๊เหงียนครับผมรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาครับผม เนาะเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนครับเนาะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาไป ถามแนวทางรัฐบาลไทยเจ๊เหงียนครับผมงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าเขาหาศูนย์ เข้าตัวใดฝันบอกหรือว่าเป็นได รอติดตามไปพร้อมกันครับ เนาะ อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีเจ๊เหงียนครับผม เอาเมื่อนี้มาตามแนวทางรัฐบาลไทย ให้กับ เอฟ ซี ครับ เป็นยังไงเนาะงวดที่งวดที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
งวดที่แล้ว มันเข้าเลขฝันค่ะ
เลขฝัน
จ้ะ
ฝันว่าจะไหนเจ๊
ฝันไอ้ รอบแรกเนาะ
อ่ะ
ฝันตอนไอ้ ฝันตอนงวดมันก็ไอ้ เลขบน
เลขบน
<coughs> จ้ะฝันเลขบนมาในไอ้ เลขให้คนไอ้ที่เพิ่นเสี่ยงเป็นนะจ้ะ
อ่าผู้เพิ่นมักเสียงเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงเนาะ
จ้ะให้ผู้เพิ่นไปเสี่ยงเพิ่นไอ้
เอาไปเสี่ยง
ฟังผิด
ฮะ
<laughs> เพิ่นไอ้เพราะว่าไปหาหญ้านำกันแม่จ้ะ
เอออ่ะ
หาหญ้านำกันก็เลย
ครับผม
บอกความฝัน
อ่าแก้ความฝันสู่กันฟัง
บอกเพิ่นเอาไปเสี่ยง จะบอกให้เพิ่นเอาไปเสี่ยงให้
อ่า
ไอ้เลขสามตัว
อ่า
ว่าหาเจ็ดเจ็ดเราก็เลยเอาไปเสี่ยงไอ้เราจำได้ เราจำได้หาหาเจ็ดหา เราเอาไปเสี่ยง
อ้าว <laughs> ให้หาเจ็ดเจ็ดแต่ว่าเอาเอาหาเจ็ดหาไปเสี่ยง
จ้ะ
อ้าว เออ เป็นอะไรบาดนี้เจ๊
แล้ว บัดนี้ยามมาเช้ามาเพิ่นเลยมาเว้าเพิ่นก็เลยว่ามันบ่เข้าแม่จ้ะ
โอ้
ก็บ่ได้ถามย้ำว่าตกลงเสียงตัวใด
เออก็ว่ามันรู้รู้เรื่องกันแล้ว
จ้ะ
<laughs> อ่ะ
แล้วไอ้เราว่าคือบ่เข้าว่าซั่น
อ่ะ อ่าเจ็ดห้าเจ็ดนี่
ไอ้ จ้ะไอ้ ห้าเจ็ดเจ็ด
โอ้ห้าเจ็ดเจ็ด
จ้าห้าเจ็ดเจ็ดแต่ว่าเราเอาไปเขียนผิด
อ่า
เป็นห้าเจ็ดห้า
โอ้ห้าเจ็ดห้า
ยาม จ้ายามมื้อเช้าพากันไปหาหญ้าให้อัน
อ่ะสัตว์เลี้ยง
งัวให้ควายคือเก่า
อ่าอ่าอ่า
เราก็นี่ก็เลยถามเราว่าเข้าบ่เราก็เลยว่า
เออ
บ่เข้าบัดนี้เราก็ถามหนูคืนอยู่ว่า เมื่อคืนฝันจั่งใดซั่นก็เลยว่า ฝันดีอยู่เดะซั่นดอก
เออ
เราเลยว่าฝันอิหยังว่าซั่น
โอ้
ก็เลยว่า ไอ้ หนูฝันว่า ได้ไปอั่น พ้อเทวดาซั่นดอก
โอ้ไปเขา
ฝันว่าเอ่อ จ้ะ
ไปเข้าเฝ้าเทวดา
ไอ้ ฝันเห็นเทวดาเพิ่นพาไปไอ้ เที่ยวเมืองนรก
ว่ายอืม
เพิ่นว่าเพิ่นพาพาไปเบิ่งไอ้ เมืองนรกไอ้บัดนี้ก็เลยอั่น
ว่าย
ไปยืนอยู่ปากประตูนรกนั่นล่ะจ้ะ
อ่าอ่าอ่า
ยืนอยู่ปากนรกแต่ว่าไอ้ เราก็เลยบอกให้เขาไปในอั่น มันสิมันสิมีช่องลงมันบ่ลงไปในหลุมนรกน่ะ
มีหูลงว่าแต่ว่ามีแปลวลง
จ้ะ
อ่า
มันเป็นแต่ว่าไอ้ มังทำลงไปนั่นมันสิเป็นไอ้ แสงไฟมันสิเป็นไอ้ ก็จังแสงตะเวนนี่ล่ะจ้ะแต่ว่ามันเป็นสีทอง
อ่า โอ้ส่องลงไปเลยพาลงไปเลย
จ้ะ
โอ้
แสง แสงมันขึ้นมาแต่ว่า ไอ้หนูบ่กล้าลงก้าวขาลงไป
อ่าโอ้
เราก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยังดอกว่าซั่น ให้ก้าวขา แต่ว่าผู้ใด เทวดานั้นเพิ่นยืนอยู่ข้างหลัง
อ่ะ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ลงไปก่อนจั่งซี้นะจ๊ะ
ครับ
แต่ว่าเหลียวลงไปกับผู้ชายลอย
อ่า
ลอยสิขึ้นมาล่ะ
โอ้
ลอยลอยอยู่
อ่า
ห้าหกคนนี่ล่ะ
ครับ
อยู่ในหลุมแต่ว่าบ่พ้นหลุมจักเทื่อ
โอ้จะขึ้นมา
ไอ้ สิหลุดแล้วจั่งซี้นะ
อ่ะ
เขาเจ้าเบิดกำลังเบิดบาป
โอ้
แต่ว่าบ่ทันบ่ทันเบิดสุไอ้นี่
อ่าอ่า
แต่ว่าเทวดาเพิ่นก็บอกให้หนูลงไปหนูก็เลยว่า บ่กล้าย้านเลาลวงให้ไปย้าน
อ่ะ
เจ้าของตกนรก
<laughs> ยังไม่ได้ขึ้นมาบ่เจ๊
จ้ะก็เลยนั่งลงก็เลยเออ
เออ
นั่งลงบ่กล้าก้าวขาก็เลยนั่ง
อ่ะ
ทรุดลงอะนะ
ครับผมเข้าสุด
บัดนี้ เราก็เลยบอกว่า คันถ้าบ่บ่กล้าลงบ่กล้าไอ้นี่ก็ ให้ขอพรอย่างใดอย่างหนึ่งว่าซั่น
โอ
สิ้ให้พรว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้หนูก็เลยมาจักสิขอพรหยังก็เลย ขอจับมือแล้ว
เอา
<laughs> ให้เราเปิดโศกเปิด
โอ้
ลาภให้น่าจะ
อ่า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 โอ้ขออะไรเงี้ยตัวดิเจ
<laughs> จ้ะ
<laughs>
บัดนี้อัน
เออ
พอแล้วจับมือแล้วก็เลยอัน สะดุ้งตื่นเนาะ
โอ้
บัดนี้ขึ้นรุ่นมา ขึ้นรุ่นมาก็เลยมาฝันว่า หนูตายบัด
เออ
หนูฝันว่าหนูตายบัดนี้หนูนอนอยู่ในศพ พอแห้งมางานบัดนี้
โอ้ เอา อ่าผมไปงาน
พอแห้งมา
ผมไปงานคุณเจ
จ้า จ้ามางานศพหนูบัดนี้
โอ้
พอแห้งก็เลยเว้าขึ้น พอแห้งบอกเลขหนูมื้อนั้น
เอาที่
ไอ้จ้าพอแห้งบอกเลขหนูมา เลขสิออกห้าศูนย์ว่าซั่น
โอ้ป้าดโถ
บัดนี้หนูก็เลยอั่น แก้ความฝันสู่อั่น พี่น้องฟังอยู่ดอกแล้วก็
เออเออ เอาเจ้าจิบบ่บอก
ก็บอก
เจ้าจิบบ่บอกใครนี่เจ๊
ไอ้
ฮะ
แก้ความฝันกับไอ้เซียนขุนไก่อยู่เราก็เลยว่าได้บอกไปแล้ว
โอ้ โอ้
เราเราก็ปล่อยแล้วเราว่าหาศูนย์นั่น
โอ้ของเรามันก็มีอยู่แล้วแปดห้าศูนย์น่ะ
ก็เลย
อ่า โอ
เราเลย้ว่าปล่อยแล้วก็เลยว่าเออพอดีละปล่อยแล้วก็
ป้าดมันเป็น
แล้วไปโลดสนอก
เป็นแต่เดียใจให้เราบาดเจ๊ปานว่ามาหาแห้งไปงานศพเจ๊ฮอดบ้าน
จ้า จ้า
ไปบอกเรียกความหาศูนย์
จ้า
ป้า
บอกเลขบอกขึ้นบอกเลขไอ้
ด
อันนี้อยู่
เออ
อยู่ต่อหน้าศพนู่นล่ะ
โอ
พอแห้งบอกขึ้นมาว่า
้
เลขสิออกหาหาศูนย์ว่าซั่น
ป้าดโทษเจ๊
บัดนี้หนูก็เลยลุกขึ้นมา
ลุกจากโลงน่ะ
ก็ลุกขึ้นมาก็เลยว่าเอ้า
เออ
พอแห้ง หนูหนูตายแล้วอัน พอแห้งเป็นคนเป็นหยังคือมาบอกเลขคนตาย
โอ้มันจับตาลปัดเลยบ่อย่าเด้
<laughs> จ้า
โอ้ลุกขึ้นจากโลกมา เว้าเสยเลย
จ้า จ้า
โอ
พอแห้งก็เลย้ว่าเอ้า ก็แม่นอีหลีเนาะว่าซั่นคนตายก็เป็นศูนย์เนาะว่าซั่น
อืม โอ้
อันนี้เด็กมันจังไดมันก็ออกหาศูนย์คักๆล่ะว่าซั่น
ป้าดโตพี่น้อง เจ๊เอ้ยเจ๊เจ๊เจ้าเจ้าเจ้ากับว่านั่น ขอยบ่ได้ตามให้โค้งสุดท้ายเนาะเจ้ากับว่าอันนั้นแน่
จ้า
เขาเสียดายคักแท้
บอกไอ้พี่น้องก็เจ้าก็ถือทั้งบนทั้งล่างอยู่จ้ะ
ทั้งอ่าเจ็ดเจ็ดทั้งห้าศูนย์
จ้า
ป้าดโต งวดนี้เป็นเอเจฝันไปฝันไป
เขาบอก งวดนี้ก็ ฝันแบบก็ก็ก็บอกให้เพิ่นไหน
ฮะ
ไปเสียงคือกันแล้วว่าบอก
โอ้ผู้เก่าอย่าบอกเด้อว่าผู้เก่าเด้อ
ผู้เก่าแหละแต่ว่า
เขียนให้เพิ่นบ่
แต่รอบนี้เขียน
เออ
บอกว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม
ว่าจะเคลื่อนเด้อสำหรับ
โอ้ไปฮอด ไปขอพรนำมา เพิ่นมาให้โชคให้หมานเตี้ย
จ้ะ
ได้ตัวใดเจ๊งวดนี้ฝันจังได
เออ รอบนี้ฝันเห็น ฤาษีถ้ำไฟเด้อจ้ะ
โอ้ อยู่ทางไหนล่ะ
ไอ้บ่รู้คือกัน <laughs> แต่ว่า ของเรานั่น เราอยู่น่ะมันเป็นถ้ำไฟ
เป็นทำไฟ
จ้ะ
ว่าย อืม เพิ่นให้
อันนี้เราก็บอกล่องเข้าไปในถ้ำเราเบิ่งคือกันแต่ว่าบ่กล้าเข้าไปมันมันเป็นไฟลุกเบิด
โอ้คือกะคือกังอันสิลงนรกตัวนี้เตี้ย
จ้ะ
อืมเอาว่าว่ามาเจ๊ว่ามา
จ้ะ เอาอัน ในฝันมันก็ มันมีอยู่ หกตัวเด้อจ้ะมันเป็นสองชุด
เอาเพิ่นให้มาจังซั่นบ่
ตัว ไอ้นี่มันเหลียวเหลียวไปมันเห็นอยู่อยู่หมังประตูถ้ำเพิ่นจ้ะ
เออเออเอาเอาครับโอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เอาเอาว่ามาเจ๊เป็นเป็นจังได
ไอ้ ศูนย์สี่ศูนย์นะจ้ะ
ศูนย์สี่ศูนย์
จ้ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันสิเป็น เก้าสามสาม
เก้าสามสาม
จ้ะ
อ้าว
ผู้ใดก็เจ้าเสี่ยงเป็นให้ก็เจ้า เสี่ยงมังกรก็ได้จ้ะ
ศูนย์สี่ศูนย์เก้าสามสาม
จ้ะ
เป็นหกตัว
แต่หกหกโตแต่ว่ามันอยู่คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่งประตูถ้ำมันบ่เจ๊
จ้ะ
ฝั่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์อีกฝั่งหนึ่งเก้าสามสาม
จ้ะ
อ่ะ ผู้เอาไปเสี่ยงเมืองรายงานมาไป
มื้อนี้บ่ได้ไปอันนี้จ้ะ
เขาบ่ได้ไปหากัน
จ้ะ
โอ้มัดสามตัวหน้าสามตัวท้ายบ่หรือว่าจังไหนเนาะนี่เนาะ หืม
บ่รู้คือกันจ้ะหรือสิเป็นสองโตหรือจั่งใดก็บ่รู้
เออมันก็เอามันก็เป็นไปได้ที่เก้าสามสามกับอ่าคันแม่นอันก็ก็คือสี่ศูนย์น่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์มันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนี่ย
จ้ะ
อืมมีซับนี่แมันบ่เจ๊ยังมีมีตัวเพิ่มอีกบ่
จ้ะ ไอ้เลขล่างกับนี่แม่จ้ะ
ฮะ
เลขล่างไอ้
อ่าล่าง
มีเจ็ดสองกับสามเจ็ดอะจ้ะ
เอาเน้นล่างมันบ่
จ้ะ
ล่างเจ็ดสองอ่า
เจ็ดสองกับสามเจ็ด
สามเจ็ดโอ้แบบ
จ้ะ
เจ๊ให้มาจังสี่มันบ่แม่นละสั่นที่เจ๊บานนี่เจ๊
อันไหนจ้ะ
เออมันบ่เนี่ยนี่มันออกสองสามมันก็บ่เนี่ยนี่นี่เห็นหลายเที่ยเลยดิอ่าเจ็ดสองเจ็ดสามแต่ว่าสองสามบ่บ่จับให้เนี่ย <laughs> เฮ้ยหลายเที่ยเลยดินี่
จ้ะ
อืมเอาพิจารณาเอาเนาะ
จ้ะเดี๋ยวเอาคุณละคันถ้าฝันรอบสุดท้ายก็สินี่จ้ะ
อ่าจังว่ากันเนาะเจเนาะ
จ้ะ
โอ้แต่ว่าล่างนี่อาจจะเป็นสูตรเนาะเจเนาะ
เลขล่างเลขสูตรจ้ะ
อ่าเลขล่างอาจจะเป็นสูตรพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขฝันเพิ่นก็คือนั่นแหละฝากต้อน เอฟ ซี ไว้อ่าเนาะโอ้อ่ะ
เพราะว่าคัน
ศูนย์ ฮะ
คันถ้าเว้าไว้มันไอ้คันถ้ามันบ่เข้าเดี๋ยวมันก็มาเปลี่ยนในฝันนั่นเดี๋ยวก็
อ่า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 เอาครับผมจะ
เราก็มาบอกใหม่จังซี้นะจ๊ะ
จะไม่ย้ำเนาะเจเนาะ
จ้ะ
เอาครับ